เราไปกันต่อค่ะกับสูตรมาบนล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะของงวดใหม่วันที่ 16 เมษายนนะคะ 2566 ค่ะ หลังจากที่เราได้ปล่อยคลิปเด่นบนไปทั้งหมด6 สูตร อันนี้เป็นสูตรที่ 7 นะคะ ซึ่งสูตรนี้นะคะแอดก็ยังเชื่อมั่นเหมือนเดิมค่ะว่าอย่างน้อยนะคะมา 1 ตัวแน่ๆนะคะ แต่ถ้าเรายังไม่เชื่อใจลองกลับไปดูงวดที่แล้วว่าออกเลขอะไรกันนะคะ เป็นอย่างที่เชื่อมั่นเลยค่ะมาบนล้านเปอร์เซ็นต์สูตรนี้นะคะของ 1 เมษาซึ่งงวดนี้อย่างน้อยก็มา 1 ตัวค่ะ แต่ว่ามาที่หลักร้อยนะคะเลข 9 นะคะ ซึ่งก็ท่านใดที่แทง2เล่น 2 ตัวหรือซื้อ 2 ตัวท้ายนะคะ ก็อาจจะถูกยากหน่อยนะคะ ซึ่งสูตรนี้ให้มาเป็นได้เป็นหลักร้อยนะคะ ถ้ายังไงเชื่อมั่นก็ยังตามกันต่อค่ะ กับสูตรมาบนล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ซึ่งงวดที่แล้วนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ให้เด่น 9 ค่ะ เข้าเด่น 9 นะคะ เด่น 9 หลักร้อยนะคะงวดนี้เราลองมาดูกันนะคะ ว่าจะได้เลขอะไรบ้างนะคะ เริ่มต้นจากการนำเอาเลขทั้งหมดนะคะ มาเขียนเอาไว้ก็คือเลข 1 ไล่ไปเลยนะคะ 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 0 ค่ะทำตามนี้เลยนะคะ และเราจะดูว่าเลขงวดที่ผ่านมาออกที่เลขอะไรนะคะเราจะไม่เราจะตัดตัวนั้นออกก็คือ 907 นะคะ เราจะตัดตัวนี้ออก 90 แล้วก็ 7 นะคะ ซึ่งตัวที่แถวที่เหลือจะเหลือแค่ 1 กับ 2 มาบวกกันค่ะ ดังนั้นเลขเด่นที่ได้ 1 กับ 2 จะได้ 3 นะคะ แล้วก็แถวที่ 2 ค่ะ 3 กับ 4 บวกกันจะได้ 7 ค่ะ 5 กับ 6 บวกกันก็จะได้ 1 ดังนั้นงวดนี้นะคะเลขเด่นที่ได้จะได้ 3 ตัวนะคะ ในสูตรเด่นบนล้านเปอร์เซ็นต์จะเด่นที่ 3 7 และ 1 นะคะ ซึ่งสูตรดับของเรานะคะ 2 สูตรแรกนะคะที่ แอมักจะนำมาตัดให้ก็ดับที่เลข 0 กับเลข 7 นะคะ ก็อาจจะเหลือแค่ 3 กับ 1 ที่แล้วแต่ท่านพิจารณา ซึ่ง สูตรที่ เลข 3 กับเลข 1 ก็มีดับด้วยนะคะ ก็แล้วแต่ทุกท่านจะสนใจสูตรนี้ต่อหรือจะตามกันต่อก็แล้วแต่พิจารณานะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ส่วนวันนี้สวัสดีค่ะ